ครับสวัสดีครับ พบกับผมช่อง Phot ลายเซ็น ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ รายละเอียดเกี่ยวกับ ลายเซ็น หลายท่านคง อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ลายเซ็นมันจะมีความสำคัญ กับทุกท่านอย่างไร ผมต้องเรียนว่า ทุกครั้งที่ ท่านผู้ชมหรือสมาชิกจะไปทำธุรกรรม เรื่องใดก็ตาม แน่นอนครับ คงจะต้องใช้ลายเซ็น เป็นเรื่องหลัก ธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับการทำงาน หรือจะเป็นเรื่องทั่วไป ที่เราจะต้อง ทำข้อผูกพันหรือข้อตกลงหรือสัญญา หรือแม้กระทั่ง ที่คนทำงานใช้กันอยู่ทุกวัน ก็คือการเซ็นชื่อเข้าทำงานการเซ็นชื่อกลับ จากทำงานก็ดี สิ่งเหล่านี้ครับจะให้เห็นว่าการใช้ลายเซ็นนั้นเราใช้ เหมือนเป็นชีวิตประจำวันอยู่กับตัวของแต่ละท่าน ดังนั้นผมจึง จะมานำข้อมูล เกี่ยวกับความสำคัญของการ เซ็นชื่อหรือลายมือชื่อ ที่ทุกท่านจะต้องใช้ ติดตัวไป ผลของ การเซ็นชื่อลายมือชื่อนั้น จะมีผลต่อท่าน อย่างน้อย 30-40% นี่คือความเชื่อของส่วนบุคคล ซึ่งแต่ละท่านนั้นคงต้องใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้คงเป็นเรื่องที่ทุกท่าน คงจะต้องศึกษาร่วมกัน ว่าท่านนั้น รู้สึกอย่างไรหลังจากท่านใช้ลายมือชื่อของท่าน นี่คือสิ่งที่ผมจะมานำ เป็นข้อมูลให้ท่านได้ ไว้เป็น ตัวอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกกับ ท่านผู้ชมหรือเพื่อนสมาชิก ที่เข้ามาชมในคลิปนี้ว่า วัตถุประสงค์ของผมนั้น ไม่ได้มาเพื่อออกแบบลายเซ็น แล้วจะให้เกิดรายได้ หรือเป็นการ มีค่าใช้จ่าย ในการออกแบบ ผมต้องบอกกับท่านครับว่า ผมจะ นำความรู้ความเข้าใจที่ผมได้ศึกษามานั้น มาเป็นวิทยาทาน ให้กับ ท่านผู้ชมกับเพื่อนสมาชิกที่สนใจ และ มีความ เชื่อในเรื่องของ ส่วนบุคคล ว่าลายเซ็นนั้นมีความสำคัญกับท่านก็ขอให้ท่านได้ ใช้ การพิจารณาในประเด็นเหล่านี้ ก็ยืนยันอีกครั้งนึงครับว่า จะไม่มีวัตถุประสงค์ในการ เรียกค่าใช้จ่าย แต่อย่างใด แต่ สิ่งเหล่านี้ถ้าผมได้มีโอกาส ช่วยเหลือ หรือทำให้เพื่อนสมาชิก มีความเข้าใจร่วมกันและพึงพอใจ ในการใช้ลายเซ็น ผมก็ยินดีแล้วก็ รับบริการ กับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ก็ย้ำอีกทีว่าฟรีนะครับ ครับนั้นในรายละเอียดในคลิปหน้า ผมจะมานำเสนอว่า ทำไมต้องเซ็นชื่อทำไมต้องเซ็นนามสกุล แล้วเวลาเซ็นท่านจะต้องเซ็น แบบไหนอย่างไรเพื่ออะไร ใช้วิธีคิดตรรกะแบบไหน นะครับก็คงจะ เป็นการเกริ่นนำในคลิป ของกระผม ในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ผมจะทิ้ง หรือให้ข้อมูลเป็น Line ID ไว้นะครับว่า ถ้าท่านใดสนใจ จะ ขอให้ออกแบบลายเซ็น โดยผ่าน Line ID ของผมผมก็ยินดีจะบริการให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับย้ำอีกทีนะครับ ก็คงเป็นวิทยาทานแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่ผมอยากจะใช้ชีวิตช่วงนี้ ในบั้นปลายของการเกษียณอายุราชการ เพื่อจะทำประโยชน์ให้กับ กลุ่มเพื่อนสมาชิกที่สนใจในเรื่องดังกล่าวหรือคนอยู่ที่วัยทำงานอยู่ในวัยทำงาน นะครับ ก็คงนำเสนอคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบพระคุณครับแล้วเจอในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ